ครั้งสุดท้ายที่ทุกคนได้ยินว่าเศรษฐกิจไทย ปีนี้เป็นเศรษฐกิจไทยที่ดี คือครั้งสุดท้ายคือเมื่อไหร่ครับ โมเอกคิดว่าไม่มีนะครับ และตั้งแต่ที่โมเอกเด็กนะครับ ตั้งแต่เด็กจนโตมาเนี่ยโมเอกก็ไม่เคยได้ยินเลยนะครับว่าเศรษฐกิจไทยปีนี้เป็นเศรษฐกิจที่ดีเหลือเกิน เศรษฐกิจไทยปีนี้นะครับ เศรษฐกิจพุ่งนะครับ ค้าขายได้ดี ทำกำไรได้ดี หรือว่าทุกคนคิดว่าทุกคนเคยได้ยินไหมครับว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ยเป็นเศรษฐกิจที่ดีตั้งแต่ปีไหนนะครับ ไม่เคยมีใช่ไหมครับ และคำถามนะครับ หรือเรื่องที่จะมาชวนคุยวันนี้เนี่ยคือเรื่องว่า เศรษฐกิจไม่ดีหรือที่ไม่ดีเนี่ยมันเกิดขึ้นจากตัวของคุณเองกันแน่นะครับ เพราะว่านะครับทุกคนเนี่ยไม่ใช่ทุกคนสิหลายๆคนนะครับ เขาก็จะโทษว่าที่เขาทำมา ค้าขายไม่ดี หรือว่าทำธุรกิจไม่คล่องลงทุนไม่ดีเนี่ยมันเกิดจากเศรษฐกิจมันไม่ดี เศรษฐกิจไม่ดีอย่าไปลงทุนจริงไหมครับโมเอกก็เลยอยากจะมาตั้งคำถามนะครับ แล้วอยากจะมาชวนทุกคนคุยนะครับว่า เศรษฐกิจไม่ดีหรือว่าตัวคุณเองนั้นกันแน่ที่ไม่ดี นะครับ ลองมองย้อนกลับไปดูนะครับว่าการที่ตั้งแต่ คุณเด็ก จนคุณโตมาเนี่ยนะครับ คุณเคยได้ยินว่าเศรษฐกิจดีครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าเศรษฐกิจนะครับมันจะเป็นยังไงนะครับ มันจะเกิดขึ้นยังไงนะครับ เศรษฐกิจทั่วโลกหรือว่าแม้กระทั่งเศรษฐกิจประเทศไทยมันจะเป็นยังไง เมย์อยากจะมาชวนให้ทุกคนนะครับ พยายามที่จะโฟกัสที่ตัวคุณ และทำตัวให้ตัวคุณเนี่ยมันดีนะครับ แล้วก็มีค่ามากพอต่อการทำให้คุณเนี่ยมีมูลค่าและสามารถสร้างเงินได้ สร้างกำไรได้ สามารถทำงานได้ ได้เงินได้โมเอกเชื่อว่านะครับ ไม่ใช่แค่โมเอกคนเดียวบนโลกใบนี้ หรือว่าในเมืองประเทศไทยนะครับ แห่งนี้นะครับ ที่เป็นคนที่ไม่ได้กระทบจากพิษเศรษฐกิจเลย ต้องบอกว่าไม่ได้กระทบเลยนะครับโมเอกเชื่อว่าหลายๆคนนะครับ ที่อยู่ประเทศไทยเนี่ย เขานะครับ ก็มีหลายคนที่ทำ ธุรกิจได้ดี ทำ ทำมาค้าขึ้นนะครับ ไม่ได้มีผลกระทบอะไรเลย เกี่ยวกับเศรษฐกิจข้างนอกนะครับเนาะโมเอกไม่รู้แหละนะครับ ไม่รู้หรอกนะครับว่าเศรษฐกิจข้างนอกมันดีจริงหรือมันไม่ดีนะครับโมเอกโฟกัสที่ตัวโมเอกเองเสมอนะครับโมเอกมานั่งดูว่าตัวเราเนี่ยมีความพร้อมมากน้อยแค่ไหน มีมูลค่ามากน้อยแค่ไหนนะครับ มีความสามารถนะครับในด้านต่างๆที่ตอบโจทย์กับตลาดแรงงานข้างนอก หรือว่าสามารถแก้ปัญหาให้กับคนข้างนอกหรือกับลูกค้าได้มากน้อยแค่ไหน เพียงแค่คุณแก้ปัญหานะครับให้กับลูกค้าหรือว่าคุณสามารถสร้างประโยชน์ให้กับคนคนนั้นหรือกลุ่มคนคนหนึ่งเนี่ยนะครับ คุณก็สามารถที่จะได้รับผลตอบแทนหรือว่ารูปแบบของเงิน หรือว่าอาจจะเป็นรูปแบบของสิ่งต่างๆได้แล้วนะครับ นะครับ อย่างเช่นนะครับ ถ้าสมมติว่าถ้าคุณแก้ปัญหานะครับ ในเรื่องของการที่ทำให้คนเนี่ยสวยหล่อมากขึ้น คุณไปเข้าคลินิกนะครับ ที่เป็นคลินิกสกินแคร์นี่ยกยกตัวอย่างเฉยๆนะครับ คุณทำให้เขาเนี่ยนะครับสวยขึ้นนะครับทำให้เขาหล่อขึ้นทำให้เขาดูดี และมีความมั่นใจมากขึ้นนะครับ ทางคลินิกนะครับก็จะได้ผลประโยชน์ในรูปแบบของเงินนะครับ เพราะว่าลูกค้าเนี่ยนะครับโอเคขึ้นกับสิ่งที่คุณให้เขา เพราะฉะนั้นเนี่ยเวยอยากจะมาชวนทุกคนนะครับ ชวนคุยเลยนะครับ และเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะครับ ว่าการที่คุณนะครับอยากจะทำมาค้าขึ้นนะครับ หรือการที่คุณนั้นนะครับ อยากจะนะครับตัดในเรื่องของการที่เศรษฐกิจไม่ดีออกไปเนี่ย คุณต้องมาสำรวจตัวคุณเองนะครับ ทุกๆเรื่องเลย นะครับ ว่าตัวคุณเองเนี่ยมีความพร้อมมากพอ หรือมีความสามารถมากพอในการที่จะทำให้คุณเนี่ยสร้างประโยชน์และได้รับประโยชน์จากลูกค้าของคุณไหมนะครับโมเอกนะครับทำธุรกิจหลายอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจอสังหาริมทรัพย์นะครับ ธุรกิจคลินิกนะครับ ธุรกิจในเรื่องของนายหน้านายหน้าถือว่าเป็นธุรกิจไหมก็ถือว่าเป็นธุรกิจเนาะเป็นธุรกิจนายหน้านะครับนายหน้า TikTok นะครับ เมื่อก่อนเคยทำนายหน้าอสังหาริมทรัพย์ด้วย พวกนี้ถือว่าเป็นธุรกิจทั้งหมดนะครับ และโมเอกลงทุนนะครับในหุ้นด้วย และลงทุนในรูปแบบอื่นๆด้วยนะครับโมเอกเนี่ยทุกๆอันนะครับที่โมเอกทำมันอาจจะไม่ได้ดีสับไปสักทุกเรื่องนะครับ แต่ว่าโมเอกเชื่อว่าโมเอกเนี่ยส่วนใหญ่สิ่งที่โมเอกทำนะครับก็สามารถสร้างประโยชน์นะครับ แล้วก็แก้ปัญหาให้กับลูกค้าได้ครับ เช่นลูกค้านะครับต้องการคอนโดนะครับ ต้องการที่พักที่อยู่อาศัย นะครับที่ตอบโจทย์ใกล้แหล่งงานนะครับ ใกล้แหล่งท่องเที่ยวนะครับโมเอกก็เสนอนะครับ และมีคอนโดแล้วก็มีแหล่งที่อยู่นะครับ มีอสังหาริมทรัพย์เนี่ยครับที่สามารถที่จะให้กับลูกค้าอยู่อาศัยได้ นี่คือโมเอกเนี่ยนะครับแก้ปัญหาลูกค้าได้ในแง่ของแหล่งที่อยู่อาศัยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับเขาก็เอาเงินมาให้โมเอก นั่นคือเป็นสิ่งที่ง่ายๆมากๆเลยครับ อยากจะให้ทุกคนกลับมาสำรวจตัวเองก่อนนะครับ ว่าคุณแก้ปัญหาให้ลูกค้าได้มากน้อยแค่ไหนครับ เรื่องที่สองนะครับเป็นยกตัวอย่างอีกเรื่องนึงก็คือเรื่องของสมมติโมเอกเนี่ยเป็นสัตวแพทย์นะครับ และโมเอกเนี่ยแก้ปัญหาให้กับลูกค้าในเรื่องของเช่น สมมติว่าถ้าลูกค้านะครับ พาน้องแมวนะครับ ตัวผู้นะครับมาทำหมัน เพราะว่าเกิดจากการที่ลูกค้านอนไม่ได้เลย น้องแมวร้องติดสัดตลอดเป็นเดือนเดือนแล้ว น้องแมวชอบวิ่งขึ้นไปบนหลังคาตรงนี้เหมือนหลังคาแบบนี้นะครับชอบวิ่งขึ้นไปหลังคาชอบไปปีนนะครับ ชอบทำเสียงดังนะครับ และทำให้ลูกค้านอนไม่ได้นะครับ เมื่อนะครับลูกค้านะครับ หรือเจ้าของน้องแมวเนี่ยนะครับ อุ้มน้องแมวมาหาคุณหมอมาหาหมอเอกที่คลินิก และมาทำหมันให้เขานะครับ เขาก็ไม่ต้องนะครับ มาทนเสียงแมวตีกันแมวกัดกันนะครับ และแมวเนี่ยไม่ต้องวิ่งขึ้นหลังคานะครับ แล้วทำให้ลูกค้านอนได้ นั่นก็คือสิ่งที่หมอเอกนะแก้ปัญหาให้กับลูกค้านะครับ หรืออีกอย่างหนึ่งนะครับ เช่นแมวตัวเมียก็ได้หรือหมาตัวเมียนะครับ ถ้าที่เจ้าของเนี่ยพาน้องแมวนะครับ เข้ามาหรือน้องหมาเนี่ยเข้ามารักษากับหมอนะครับ เจ้าของเขาเจ้าของสัตว์หรือเจ้าของหมาเจ้าของแมวนะครับอาจจะมองว่านะครับการที่เขาอ่ะ ถ้าไม่ทำหมันเนี่ยนะครับน้องแมวน้องหมาจะต้องคลอดลูกเป็นอีกเป็นขโยงแน่นอนนะครับเจ้าของต้องเสียเงินนะครับในส่วนของค่าอาหารต้องเสียเงินค่าวัคซีนค่าดูแลหรือค่าอะไรต่างๆนะครับหมอเอกเองก็แก้ปัญหากับลูกค้าลูกค้าก็นำเงินมาให้หมอเอกอันนี้คือเป็นต้นนะครับทุกคนเห็นไหมครับว่าการที่เราสามารถแก้ปัญหาให้กับใครคนใดคนหนึ่งนะครับแก้ปัญหากับลูกค้าได้นะครับคนรวยๆนะครับอยู่บนโลกนี้คนที่ทำธุรกิจบนโลกนี้นะครับเขาแก้ปัญหาเก่งนะครับคนที่แก้ปัญหาเก่งเท่ากับเงินแก้ปัญหาเก่งเท่ากับเงินนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ทุกคนท่องไว้เลยนะครับว่าคุณมีศักยภาพนะครับหรือคุณมี ในเรื่องของสิ่งต่างๆที่คุณสามารถแก้ปัญหาได้ให้ให้ให้กับผู้คนได้หรือยังนะครับถ้าคุณแก้ปัญหาได้คุณก็จะได้รับผลประโยชน์หรือว่าได้รับเงินก้อนนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหมอเอกไม่อยากจะให้ทุกคนมานั่งมองว่าปีนี้เศรษฐกิจไม่ดีเลยไม่น่าลงทุนเลยปีนั้นเศรษฐกิจไม่ดีเลยเอาไว้ก่อนละกันพักไว้ก่อนละกันค่อยนะครับค่อยทำ ธุรกิจละกันนะครับรอให้เศรษฐกิจมันดีกว่านี้ก่อนนะครับถ้าคุณมัวแต่รอนะครับและคุณไม่คิดจะเริ่มทำวันไหนคุณจะเริ่มทำและวันไหนคุณจะมีเงินวันไหนคุณจะได้เริ่มลงทุนเริ่มทำธุรกิจเพื่อให้คุณได้เงินเพื่อให้คุณมีชีวิตนะครับที่มันดีขึ้นกว่าที่เป็นอยู่นะครับเพราะฉะนั้นนะครับทุกคนเลิกโทษเลยนะครับว่าปีนี้เนี่ยเศรษฐกิจไม่ดีเหลือเกินนะครับปีนี้เศรษฐกิจไม่ดีปีนี้เผาเผาหลอกปีหน้าเผาจริงอะไรเงี้ยไม่อยากจะให้ทุกคนนะครับมานั่งคิดแบบนั้นนะครับถ้ามัวแต่คิดแบบนี้นะครับ แล้วเมื่อไหร่จะได้เริ่มเริ่มทำอ่ะอันนี้หมอเอกถามอีกรอบนึงนะครับว่าตั้งแต่คุณเด็กจนคุณโตคุณเคยได้ยินหรอ ว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ยปีนี้ดีเฮ้ยเศรษฐกิจไทยปีนี้ดีเหลือเกินคุณเคยได้ยินไหมหมอเอกไม่เคยได้ยินเลยนะตั้งแต่เด็กจนโตนะออกข่าวเนี่ยทุกข่าวทุกปีเนี่ยเขาจะพูดเสมอว่าปีนี้นะครับเศรษฐกิจไทยนะครับเป็นเศรษฐกิจที่ไม่ดีนะครับ จี ดี พี ตกมากๆไตรมาสนี้นะครับเศรษฐกิจไทยไม่ดีคุณเคยได้ยินไหมครับว่าปีนี้นะครับเศรษฐกิจไทยกระเตื้องขึ้นมากเลยนะครับทำมาค้าขึ้นอยากให้ประชาชนออกมาทำธุรกิจเคยได้ยินไหมครับหมอเอกไม่เคยได้ยินนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับที่มาตอบคำถามว่านะครับเศรษฐกิจไม่ดีหรือตัวคุณที่ไม่ดีกันแน่นะครับก่อนจากจากคลิปนี้ไปนะครับโมเอกนะครับ ฝากนะครับทุกๆคนนะครับที่เป็นผู้ติดตามนะครับฝากนะครับหรือคนที่เข้ามาดูเนี่ยฝากกดติดตามนะครับหรือกด subscribe นะครับให้โมเอกหน่อยนะครับโมเอกจะพยายามผลิตคลิปที่ดีๆให้กับทุกๆคนเลยนะครับตอนนี้นะครับคลิปนี้ที่อัดเนี่ยนะครับก็มีคนติดตามไปประมาณเจ็ดร้อยสี่สิบห้าคนแล้วนะครับขอบคุณทุกยอดติดตามทุกท่านเลยนะครับยังไงวันนี้คลิปนี้โมเอกลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย